หากเอ่ยถึงปฏิปทาปาฏิหาริย์หลวงปู่ทวด เชื่อว่าน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักท่าน เพราะประวัติหลวงปู่ทวดนั้นล้วนเปี่ยม ด้วยความมหัศจรรย์ยิ่งนักขอย้อนเวลากลับไป สี่ร้อย ปีหลวงปู่ทวด นั้นปรากฏและยังบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรรวบรวมไว้เพื่อศึกษา และคำบอกเล่าสืบต่อกันมาของท้องถิ่นต่างๆ ประวัติศาสตร์สู่ตำนานที่มีชีวิตหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เรื่องราวของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดคงเป็นที่รู้จักของชาวไทย ทั้งชาวพุทธชาวมุสลิมภาคใต้ของไทย ตั้งแต่พัทลุงสงขลาปัตตานีเลยไปถึงไซบุรีในประเทศมาเลเซียหลวงปู่ทวดถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ในตำนานที่มีผู้ศรัทธาจำนวนมากของเมืองไทย เรื่องของหลวงปู่ทวดสามารถแยกได้เป็นสองเรื่องราวคือเรื่องราวซึ่งปรากฏนามว่าสมเด็จเจ้าพะโคะ และหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดปรากฏอยู่ในคำบอกเล่าสืบต่อกันมาราวปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา เมื่อพุทธศักราช หนึ่งห้าสาม พระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาตามหลักฐาน พระตำราบรมราช เพื่อกลปนาที่พระมหากษัตริย์ทรงพระราชูทิศพระราชทานที่ดิน ไร่นาอันเป็นของหลวงให้แก่พระสงฆ์แห่งพุทธศาสนาใช้บำรุงรักษาวัดวาอาราม
ในอีกแง่มุมหนึ่งตามตำนานเมื่อประมาณ สี่ร้อย ปีที่ผ่านมาณหมู่บ้านสวนจันทร์ตำบลชุมพล อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา ตรงกับวันศุกร์เดือนสี่ปีมะโรง พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยา ได้มีทารกเพศชายถือกำเนิดจากครอบครัวเล็กๆฐานะยากจนแร้นแค้น แต่มีจิตอันเป็นกุศลทำบุญสุนทานยึดมั่นในศีลธรรมอันดี ปราศจากการเบียดเบียนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทารกน้อยผู้นี้มีชื่อว่าปู่หรือปูบิดาชื่อนายหูมารดาชื่อนางจันปลูกบ้านอาศัยที่ดินของเศรษฐีผู้หนึ่งไว้ชื่อเศรษฐีปาน นายหูและนางจันเป็นคนในอุปถัมภ์ของเศรษฐีปานระหว่างที่พ่อแม่กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ได้ผูกเปลให้ลูกนอน นางจันก็เห็นพญางูใหญ่มาพันที่เปลลูกแล้วชูคอแผ่แม่เบี้ยนายหู และนางจันพนมมือบอกเจ้าที่เจ้าทางขออย่าให้ลูกน้อยได้รับอันตรายด้วยอำนาจบารมีของเด็กน้อยพญางูใหญ่ จึงคลายลำตัวออกจากเปลเลื้อยหายไปปรากฏว่าเด็กชายปูยังคงนอนหลับเป็นที่น่าอัศจรรย์ให้แก่บิดามารดาตลอดจนญาติพี่น้องทั้งหลาย และยังมีลูกแก้วดวงหนึ่งแสงรุ่งเรืองเป็นรัศมีหลากสีอยู่ข้างตัวเด็กน้อยนายหู และนางจันมีความเชื่อว่า เทพยดาแปลงกายมาเป็นพญางูใหญ่นำดวงแก้ววิเศษมามอบให้กับลูกของตนนับแต่นั้นมาฐานะความเป็นอยู่ของครอบครัวการทำมาหากินก็จำเริญรุ่งเรืองขึ้นเป็นลำดับดีขึ้นเรื่อยๆ
เมื่อกาลล่วงมานานจนเด็กชายปูอายุได้เจ็ดขวบบิดาได้นำไปฝากสมภารจวงวัดกุตีหลวงหรือวัดดีหลวง เพื่อให้เล่าเรียนหนังสือเด็กชายปู มีความเฉลียวฉลาดมากสามารถเรียนหนังสือขอมและไทยได้อย่างรวดเร็วครั้นอายุได้สิบห้าปีก็บรรพชาเป็นสามเณร และบิดาได้มอบแก้ววิเศษไว้เป็นของประจำตัวต่อมาสามเณรปูได้ไปศึกษาต่อกับสมเด็จพระชินเสนที่วัดศรี หยางหรือ ศรีคูยังครั้นอายุครบอุปสมบทจึงได้เดินทางไปศึกษาต่อที่นครศรีธรรมราชณสำนักพระมหาเถรปิศรี ได้ทำการอุปสมบทมีฉายาว่าราโมโทมิโก แต่คนทั่วไปเรียกท่านว่าเจ้าสามีรามหรือเจ้าสามีราโมได้ศึกษาอยู่ที่วัดท่าแพวัดศรีมาเมือง และวัดอื่นๆอีกหลายวัดเมื่อเห็นว่าการศึกษาที่นครศรีธรรมราชเพียงพอแล้วจึงขอโดยสารเรือสำเภาเดินทางไปกรุงศรีอยุธยา ขณะเดินทางถึงเมืองชุมพรเกิดคลื่นทะเล ปั่นป่วนเรือไม่สามารถแล่นฝ่าคลื่นลมไปได้ต้องทอดสมออยู่ถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนทำให้เสบียงอาหารและน้ำหมดเหล่าบรรดาลูกเรือตั้งข้อสงสัยว่าการที่เกิดเหตุเรื่องเลวร้ายครั้งนี้เพราะเจ้าสามีรามจึงตกลงใจให้ส่งเจ้าสามีรามขึ้นเกาะ และได้นิมนต์ให้เจ้าสามีรามลงเรือมาดขณะที่นั่งอยู่ในเรือมาดนั้นท่านได้ห้อยเท้าแช่ลงไปในทะเลก็บังเกิดอัศจรรย์น้ำทะเลบริเวณนั้นเป็นประกาย เจ้าสามีรามจึงบอกให้ลูกเรือตักน้ำขึ้นมาดื่มก็รู้สึกว่าเป็นน้ำจืดจึงช่วยกันตักไว้จนเพียงพอ นายสำเภาเรือจึงนิมนต์ให้ท่านขึ้นสำเภาอีกครั้ง และตั้งแต่นั้นมาเจ้าสามีรามก็เป็นชีต้นหรืออาจารย์ที่เคารพสืบมา